พี่ๆกำลังหาล้อสเปคเดิมๆล้อแท้ศูนย์ใส่ Vios ใช่ไหมคะ มาเลยค่ะนะคะ วันนี้จะมาแนะนำค่ะ ล้อ Toyota Yaris ATIV Sport Premium ค่ะ อย่างที่ทราบกันนะคะว่า Vios จะไม่ผลิตรถแล้ว ถ้าใช้รถ Vios อยู่อยากจะได้ล้อเดิมทำไงดีนะนะคะ ใส่ล้อตัวนี้เลยค่ะ แม็ก4รูร้อยเหมือนกัน รถเก๋งของ Toyota ถ้าเป็นแม็ก4รูร้อยสามารถใส่ด้วยกันได้ทุกรุ่นค่ะ Yaris ก็คือตรงรุ่น Vios ใส่ได้ไหมใส่ได้ค่ะ แล้วก็ Corona นะคะ Altis รุ่นเก่าที่เป็นแม็ก4รูร้อยเนี่ยใส่ได้เลยค่ะ รุ่นนี้นะคะ ราคาชุดละ 15,000 บาทค่ะ มียางที่ติดมา 2 ยี่ห้อนะคะ ชุดนี้เลยจะเป็นยางคู่ตัว Bridgestone ค่ะ Bridgestone Ecopia EP 150 ยางปี 2022 นะคะ สเปคยางที่ติดมาจะเป็นเบอร์ 185 60 R15 ค่ะ นี่คือล้อป้ายแดงถอดศูนย์นะคะ ใหม่มากๆเลยลูกค้าขานะคะ พร้อมน็อตแท้ศูนย์เช่นกัน ลูกค้าสามารถเอาล้อเก่าล้อเดิมมา turn ได้เลยนะคะ turn แล้วหักลบเป็นส่วนลดไปค่ะ อาจจะใช้เงินที่ 10,000 10,000 นิดๆก็ว่ากันไปนะ ส่วนตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดค่ะ Yaris ATIV Sport Premium ขนาดล้อขอบ 16 นะคะ แม็กรุ่นนี้สวยมากๆเลยค่ะ เป็นแม็กสี two-tone นะคะ ปัดเงาสลับสีดำ ยางที่ติดมาจะเป็นเบอร์ 195 60 R16 ค่ะ ยางปี 2022 ชุดนี้ 48 ก็คือใหม่มากค่ะลูกค้าคะยางที่ติดมาจะมี 2 ยี่ห้อนะคะ มียางคู่ตัวโยโกฮาม่าแล้วก็ดันลอปค่ะ ราคาเท่ากันเลยชุดละ 15,000 บาท พร้อมน็อตแท้ศูนย์อีกเช่นเคยค่ะ การติดตั้งนะคะ เราจะพ่นสีกันสนิมดุมล้อให้ด้วย เปลี่ยนน็อตใหม่ให้ ของเก่าของเดิมเอามา turn เป็นส่วนลดได้ค่ะลูกค้าคะ และพิเศษสุดๆเลยนะคะ ATIV ขอบ 16 รุ่นนี้สามารถใส่กับ Suzuki Swift ได้ค่ะ หากลูกค้าไม่ติดไม่ซีเรียสเรื่องโลโก้นะคะ เดี๋ยวขึ้นภาพให้ชมนะคะ นี่เลยค่ะ ใส่กับ Suzuki Swift นะคะ ใส่ได้พอดีเลย ไม่ต้องแปลงอะไรทั้งหมดเลยค่ะ แล้วลูกค้าคะขอบ 15 ยังมียางคู่ตัวดันลอปนะคะ ราคาจะ soft ลงมาหน่อย อยู่ที่ชุดละ 13,000 บาทค่ะ ยางสเปคเดียวกันนะคะ 185 60 R15 มียางที่ติดมาดันลอปแล้วก็ Bridgestone ค่ะ ยางคู่ตัวดันลอปชุดละ 13,000 บาท ยางคู่ตัว Bridgestone ชุดละ 15,000 บาท ถ้าเป็นล้อและยางป้ายแดงของที่ร้านนะคะ จะรับประกันยาง 2 ปีไปเลยค่ะ ร้านอยู่ที่ปทุมธานีนะคะ มี 2 สาขาค่ะ สาขา 2 อยู่ที่จังหวัดชัยภูมิ ช่องทางการติดต่อ เบอร์โทรที่หน้าโปรไฟล์ add ไลน์ขอ location ได้เลยค่ะ